มาสวัสดีพี่น้องครับ รับชมกันอีกคลิปหนึ่งนะครับผม ช่องดัมซิงซุปเปอร์ยาว คลิปนี้ เอา ก็ เหมือนเดิมครับวันนี้มาอยู่ที่บ้านสาวตั๋นนะครับ จะเอาเงินค่าวิ่งหินนะครับมาให้ ครับผม ก็ หลังจากที่สวัสดีครับผม
ได้
นะ
option ใหม่บ่ ของเล่นใหม่ โอ
<laughs> ได้ของเล่นไหมครับ
้ดีแท้ GoPro มีฮอดจอหน้า
ได้ของเล่นไหม
<laughs>
เดี๋ยวเห็นหน้าของความนี่จอนะ
อือ คือดีแท้
อยากแสดงยังไงก็ได้แสดงเลย
<laughs>
<laughs> แสดงท่าทางยังไงก็ได้ <laughs> นี่กล้องหน้าครับ
มาทานแท้ GoPro
เอาวันนี้เอาเงินมาให้สาวตั๋นนะครับผม เงินค่าวิ่งดินวิ่งหินวันนั้นครับ เมื่อไปหมุนซุ่มประตูโค้งครับ <laughs> หมุนซุ่มประตูโค้ง
เป็นมื้อนี้ก็เป็นจั่งซั้น
มาอื่นเนาะ
พรุ่งนี้ค่ะ
เอาพรุ่งนี้ก็ผมกับสาวตั๋นครับก็มีนัด ที่จะไปทำ คลิปนะครับ ทำคลิป เกี่ยวกับรถ FRR ครับ Isuzu ครับผม พอดี Isuzu ตรีเพชรครับ จากกรุงเทพมหานครนะครับผม โทรมา4รอบ5รอบนะครับกว่าจะได้รับกว่าจะ confirm งานนี้นะครับ กว่าจะ confirm งานนี้โทรมาหาผม5ครั้งนะครับ โทรมาทุกครั้งแต่ละทีนี่ ไม่ใช่คนเดียวกัน <laughs> แต่ว่าบริษัทเดียวกันผมก็งงคือกัน เอ้า สงสัยเขาสีเศร้าว่าให้ทีมงานนี้ไปหาข้อมูล เพจช่องเพจต่างๆมาว่าสิเอาผู้ใดเป็น ให้ช่องใดมา เฮ็ดนะเฮ็ดคลิปจังซี่ครับผม คลิปที่ว่านี้เอา อีกแล้วโทรศัพท์ งานที่ว่านี้ก็คือเราจะไป เขาจะให้รีวิวนะครับรถ Isuzu นะครับ FRR 210 นะครับ ไม่ใช่210นะครับบอกว่าเป็น FRR รุ่นไหนก็ได้นะครับ ก็คือไปคิดคอนเทนต์มาแล้วก็ทำ เป็นคลิปมานะครับ งานนี้ผมก็จะให้ก็เลยให้สาวตั๋นนะครับของเรา เป็นคนไป อยู่ในคลิปนี้นะครับให้ ทำเป็น คล้ายๆก็เป็น โอ้สิวางได้ล่ะพี่น้อง กันว่าพรีเซนเตอร์นี่ก็สิบ่แม่นเนาะ ให้ว่า ไปร่วมประกอบในคลิปครับผมไปร่วมประกอบในคลิปก็แล้วกันครับ พรุ่งนี้ก็ จะใช้รถของเสียนินนะครับรถ Isuzu FR 210นะครับเป็นรุ่นใหม่นะครับเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดแล้วนะครับ ก็เลยจะใช้คันนี้นะครับเป็นตัว ทำคลิปนะครับพรุ่งนี้ เดี๋ยวรอติดตามชมครับว่าคลิปจะออกมาเป็นยังไงนะครับผม ที่นี่แน่พรุ่งนี้เตรียมพบกับความเซ็กซี่ของสาวตันได้เลยครับ
เว้ยบ่ใช่แล้ว <laughs> เจ้าย่า
เตรียมพบกับความเซ็กซี่ได้เลยครับ
<laughs> โอ้ย
ของแท้ด้วยนี่ของแท้ด้วยนี่
ไง
เอาเห็นแท้ความเซ็กซี่มื้ออื่นนี่ครับ
เว้ย
อย่างหน่อยก็ต้องมีเห็นความ หวานๆอย่างน้อยแหละเนาะ FC รอคอยมาโดนแล้วครับ พอดีก็สิใส่คลิปนี้พอดีแหละพี่น้องมื้ออื่นนี่เอา จังค่อยถ้าเบิ่งกันครับว่าสิเป็นจังใด
โอ้ย
ค่อยถ้าเบิ่งกันครับว่าสิเป็นจังใดครับ เรื่องการนำเสนอคอนเทนต์ต่างๆกับ คอนเทนต์ต่างๆนะครับก็ ทางบริษัทเขาจะส่งมาให้เราอ่านแล้วครับผมให้เราอ่านแล้วว่าจะเน้นในเรื่อง อะไรบ้างนะครับตรงไหนนะครับ ก็คือ ในบทที่เขาเขียนมานะครับคืออยากให้เป็นรถที่แบบ ขับง่ายอย่างนี้ครับผู้หญิงขับได้อย่างนี้ครับก็เลย โอกาสเหมาะพอดีครับก็เลยจะให้ สาวตันของเรานะครับไปขับพอดีเลยครับผมพอดีพอดีเลย ว่าแต่
สุดๆเนี่ย
ผู้สาวเฮานี่สิขับรถหกล้อเป็นบ่เนี่ย
<laughs>
แต่รถพ่วงก็ขับได้เนาะ
อ่าฮะ
แต่ว่าเกียร์บ่คือกันนี่ตันเกียร์บ่คือกันนี่
ฮะเอ้า บ่คือกันมันสิได้เนาะ
ไอ้อีซูนี่เกียร์ทางหลังนี่เกียร์หนึ่ง
เกียร์หนึ่งไปหลัง
เกียร์หนึ่งไปทางหลังพี่
เกียร์หนึ่งไปข้างหลัง
แม่น
บ่เคยขับซะแหม
แต่ว่าอ้ายก็บ่เคยขับคือกันแต่ว่าคือยัง
ได้คือเก่าหั่นล่ะได้คือเก่าหั่นล่ะบ่ต่างกันดอก
น่าจะ เอวอาน่าจะอยู่ทางหลังครับเกียร์หนึ่ง ผมก็บ่เคยขับผมหรือว่าเคยขับแล้วผมก็ลืมไปแล้วบ่หนึ่งก็บ่น่าก็หลังละไปเกียร์หนึ่ง
หนึ่งอยู่หลัง
<laughs> ขับได้คือเก่า
หนึ่งอยู่หลัง เคยจับอยู่เที่ยสองเที่ย
บ่แม่นเรื่องยากครับบ่แม่นเรื่องยาก วันนี้ก็ถือว่ามาอัปเดตนะครับให้พี่น้องได้ชมกัน ใช่ล่ะ คือว่าเฮ็ดหยังใหม่ สาวตันนี่ครับ อุ้ย FC มาบอกว่า
ใส่กันสาดแหน่ว่าซั่น
เปลี่ยนกันศาสตร์ <laughs> เปลี่ยนแล้วนี่
เปลี่ยนแล้วอีกเฮ็ดหยังอีกบัดนี้
แต่ว่าผมว่ามันสิบ่โดดนี่กันเปลี่ยนจังซี่ตันนี่
<laughs> จักแล้ว
จักหน่อยถอยไปตำดินนี่จึ๊ก
มันก็ตำคือเก่าความหมายมันก็ขาดคือเก่าแต่ FC บอกว่าเปลี่ยนแนวซั่นเดะ
เข้าไปนี่ ขาด มันต้องเฮ็ดจังซี่อันให้มันทนน่ะ เราต้องหาแนวมามัดขึ้นจังซี่แหม
ใส่เฮ็ดหยังซั้น
มามัดขึ้นให้เขาก็ใส่ให้มันก็บังฝุ่นได้
อืม
แต่ว่า ที่จริงแล้ว ถ้าอยากให้มันทนอีหลีก็คือเอาผ้าใบกันสาดใหญ่เลย มาใส่ ผืนเดียวเลยไหม ผืนใหญ่เลยไหมแล้วก็ย่อนขึ้นจักหน่อย หอยไว้
ขนส่งบ่ไหวแล้ว
ฮะ บ่ว่าแต่มันเพียงกัน ว่าแต่มันบ่เกินออกมาหลาย ขนส่งไม่ว่า
เปลี่ยนให้แล้ว <laughs>
แต่ว่าถ้าเราเฮ็ดจั่งซี้ เราก็ต้องถอยระวังอ่ะเวลาไปถอยอัดเข้ากองดินอัดอิหยังจั่งซี้มันก็ ขาด
อิหยังใส่พอมันคือ
ไอ้พรคือ
<laughs> เดี๋ยวไปใส่โซ่มัน
เป็นไงกับงานที่ได้รับมื้ออื่น
ฮะ
เป็นจั่งใดตื่นเต้นบ่
ถ่ายกับปกติคือเราถ่ายกันเล่นๆ
<laughs> ปกติครับ
เราก็เป็นตัวของเราอย่างนี้แหละ <laughs>
เอาติดตามดูครับของคลิป ที่เราจะทำนะครับเดี๋ยวผมจะทำเป็นคลิปที่เอาจริงแล้วก็เป็นคลิปที่เป็นเบื้องหลังด้วยครับ <laughs> คลิปเบื้องหลังของการถ่ายทำบอมเลย <laughs> สิออกมาแบบใดครับถ้าเบิ่งครับพี่น้อง คลิป ที่จริงแล้วก็โทรมาหลายครั้งอยู่ดิอีซูเนี่ย ก็บ่ฮู้คือกันว่าเขายังฟอร์มเฮาบ่หรือว่าจังใดหั้นนะ ก็เสนอราคาไป ก็เสนอทุกครั้งที่โทรมาก็เสนอทอกันราคาทอกัน ราคาที่เฮ็ดน่ะ ราคาที่เฮ็ดคลิปน่ะทอกัน แต่ว่า ผู้นี้โทรมาแล้วแม่นบ่ ผู้นี้ก็บอกว่าเดี๋ยวจะติดต่อกลับมาอีกทีหลัง อีก 4-5 มื้อมา ก็เป็นผู้ใหม่ครับโทรมาอีกครับ แต่ว่าส่วนมากมีแต่ผู้สาว <laughs> โทรมา <laughs> มีแต่ผู้หญิงบ่ฮู้ว่าสาวบ่สาว <laughs> โอ้ ขนาดเลย เอา สรุปแล้วก็ confirm แล้วครับ เอาคลิปนี้ครับผมก็จะกลับบ้านก่อนนะครับ สาวดันไปยังมื้อนี้
บ๊ายบายฮะ
สิไปยังมื้อนี้เจ้า
เอาลูกไปใส่ไปเกาะแล้วก็ไปใส่หินไว้
เนาะ ใส่หินไว้
แม่นข้างหลัง
อ๋อมื้อนี้ใส่หินไว้ มื้อนี้ขึ้นหน้าคุยรวยใช่ป่ะมื้อนี้แม่
ค่ะ
ขึ้นหน้าคุยรวยใช่มั้ย
<laughs> โอ๊ยกล่องเจ้าคือติดหนาคักแท้
เป็นหยัง ถ้าเบิ่งใส่โกโปรไทยครับนี่ใส่โกโปรใส่สาวตัน
<laughs>
สาวตันสิ
มันจ่อหน้าอยู่เว้ย
ออกมาหน้ากูคือม่นเนี่ยวะ
แบตเบิด <laughs>
หน้าคือใหญ่เนี่ยวะดิ เอาขอบคุณที่รับชมด้วยกันแล้วครับนะ
ถ่ายให้ผู้ให้ไว้แล้วดี <laughs> ถ่ายให้อันนั้นไว้แล้วดี เจอตัวจริงจั่งสิบ่แล่นหนีตกใจ <laughs> บ๊ายบาย
อ่ะบ๊ายบายครับผม
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณที่รับชมนะครับฝากกดติดตามช่องดั้มซิ่งซุปเปอร์ยาวด้วยครับ และสาวตันเต่าเทอร์โบด้วย
<laughs>
ตอนนี้มีผู้ติดตามเท่าไหร่แล้ว สาวตันเต่าเทอร์โบ
ฮะ บ่รู้ละ3-4 พันน่ะ
3-4 พันแล้วโอ้ขึ้นเร็วเนาะ
จ้ะ
คลิปก็สิเป็นคลิปแบบในแนวแบบ ตัดต่อสั้นๆนะครับของสาวตันเบิ่งแล้วก็ได้ขำๆนะ
สั้น แต่ว่าใช้เวลาโดนนี่สั้นๆนะ
ได้ขำๆสั้นๆแต่ว่าเฮ็ด เขาเอิ้นว่าค
ละเอียด
ลิปละเอียดครับคลิปแบบ
คิดในหัว มันเป็นช็อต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 ต่อช็อต
เอิ้นว่าคลิป อิหยังล่ะเขาเอิ้นว่า คลิปเฮ็ดแบบ เฮ็ดคลิปอ่ะ <laughs> เฮ็ดคลิป
คลิปละ
อันนี้ของเขามันเป็น
รายการ
คล้ายๆรายการครับพี่น้องอันของผมนี่เป็นแบบคล้ายๆรายการนะ ของสาวตันนี่เอิ้นว่าคลิปครับ
คลิป
เฮ็ดสั้นๆมีเอฟเฟกต์ใส่อันนั้นอันนี้ครับ
คลิปเดียวแต่ว่าใช้เวลาคลิปเดียว
จิ้งตองเล่งตองนิ่งตังหยังใส่ มีภาพเบลอภาพหยังมีอันนั้นอันนี้เอฟเฟกต์ใส่หลายๆครับ
มุมกล้องมุมหยังก็ต้อง
มุมกล้องมุมหยัง เฮ็ดให้เบิ่งแล้วออกมาเบิ่งดีครับ
เรียนบ่นี่เรียนใน YouTube เลยนี่
แต่ว่าผมสิไปเฮ็ดจั่งซั้นเนี่ยโอ้ย คันเฮ็ดคลิปยาว10 นาทีนี่ผมต้องตัดต่อประมาณ2 มื้อ <laughs> เลยสิแล้วคลิปนึง <laughs> อ่ะขอบคุณที่รับชมด้วยแล้วกันครับผม
ขอบคุณค่ะ
ครับ สวัสดีครับ